สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาทำเมนูนะครับ ผัดพริกเกลือกากหมูสตอนะครับ นี่ครับกากหมูครับ ครับสตอครับ อ้าวก่อนอื่นนะครับ ตำพริกครับ พริกแจ่วกระเทียมครับ อ้าว ต่อไปนะครับ เกลือนะครับครึ่งช้อนชานะครับ อ้าวเดี๋ยวเราจะมาตำกันนะครับ ตำพอหยาบๆนะครับ อ้าวมีก้านพริกลงไปเอาออกครับ อ้าวได้แล้วนะครับ นี่ครับแค่นี้พอครับ พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาตั้งกระทะ ครับวันนี้จะใช้เตาแก๊สนะครับ อ้าวจุดแก๊สเลย วันนี้นึกเมนูไม่ออกครับ เผอิญหันไปเจอ กากหมูพอดีเลยครับ เลย นึกได้ว่าผัดพริกเกลือกากหมูใส่สตอดีกว่านะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ สักแป๊บหนึ่ง พอกระทะร้อน กระทะร้อนแล้วนะครับ ใส่น้ำมันหมูนะครับ โอเค ใส่พริกไปเลยครับ <coughs> น้ำล้างครกนะครับ ฉุนกันเลยทีเดียว ผัดให้หอมครับเดี๋ยวเราจะมาปรุงกัน ซีอิ๊วขาวครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ซอสหอยครับ ครึ่งช้อนครับ โอ้ ผัดไปเลยนะครับ ต่อไปครับน้ำตาลครับ นี่ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ1ช้อนชานะครับ ตอนปรุงนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับเบาไฟนะครับ เราจะมาชิมรสชาติกันก่อนนะครับ อ้าว เพิ่มน้ำตาลไปหน่อยนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ต่อไปครับ ผงนัวครับนิดนึง ไปครับ <coughs> สตอครับ ผมใส่ไปก่อนครับสตอ สตอสุกสักแป๊บครับแล้วก็ใส่กากหมูแต่ว่าจะใส่กากหมูไปก่อนสตออ่ะกากหมูมันจะยุ่ยนะครับมันจะไม่อร่อยครับเปิดไฟครับ เร่งไฟเลยครับ ได้ที่แล้วนะครับ กากหมูครับ เบาไฟครับ เป็นไงครับน้ำแห้งแล้วนะครับ เพราะกากหมูมันจะดูดน้ำเข้าไปนะครับปรุงน้ำให้อร่อยเลยนะครับ เอารสชาติที่เราชอบเลย เสร็จปั๊บเราก็ พอได้ที่แล้วใส่กากหมูครับกากหมูมันจะดูดน้ำเข้าไปครับถ้าทำน้ำอร่อยมันก็อร่อยครับ แต่ถ้าทำน้ำแล้วแต่เราชอบนะครับ ถ้าน้ำมันหวานแล้วกากหมูมันก็จะหวานตามนะครับถ้าเค็มมันก็จะเค็มตามนะครับ ถ้าจืดมันก็จะไปจืดตาม เอารสชาติที่เราชอบนะครับโอเคครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาตักใส่จานนะครับ เราตักใส่จานเลยนะครับ วันนี้ใช้เป็นกระมังครับมันจะใช้จานครับ ผิดไปนิดนึงนะครับ หอมเลยครับหอมสตอ ลองทำกินกันดูนะครับ มีอะไรก็ทำมันนั้นครับ ทำของที่เรามีครับ อ้าว ต่อไปนะครับ หอมผักชีครับหั่นไว้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ กากหมูพริกเกลือใส่สตอ เรียบร้อยแล้วครับ